หลังจากที่เราได้เล่นเกม AFK Journey มาได้ 1 ชั่วโมง 1 วันกับอีก 1 นาทีแล้วนะครับนะผมก็เพิ่งตระหนักได้ว่าเฮ้ยมันต้อง มีสิ่งสำคัญที่ต้องทำ1วันแบบห้ามพลาดสิ ใช่ไหมนี่ก็เลยจะเป็น 1 วันสิ่งที่ต้องทำในเกม AFK Journey เวลาเราเข้าเกมมาแล้วนะครับให้สังเกตตรงซ้ายมือนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเขาเรียกจะเป็นด่าน AFK นะครับยิ่งเราไต่ด่านไปได้สูงๆนะครับของรางวัลก็จะสูงตามขึ้นไปด้วยเห็นไหมนะครับของรางวัลเลเวล70ตรงนี้นะครับเห็นไหมไปถึงด่าน120นะครับแล้วก็แล้วแต่ความสามารถของเราว่าเราจะไปได้ไกล มากน้อยแค่ไหนปัจจุบันแอดแบงค์อันนี้เล่นแบบไม่ได้ตั้งใจนะด่านอยู่ที่70นะครับยิ่งเราไปค้างด่านเยอะเราก็มีโอกาสได้ของรางวัลเยอะเช่นเดียวกันนะครับก็กดรับตรงนี้นะครับยิ่ง AFK นานก็จะได้ยิ่งได้ของรางวัลเยอะตามกันไปนะครับนะก็ตรงนี้นะครับคุณจะเห็นรูปนาฬิกาตรง ขวามือนะครับนะเรา สามารถ boost โดยการใช้เพชร50 เพื่อรับ AFK มูลค่า120 นาที หรือว่า 2 ชั่วโมงในการรับได้นะครับ 1 วันต่อ 1 ครั้งนะครับกดรับเลย นี่เห็นไหมนี่120 นาทีเรามีสิทธิ์ได้ A B C อันนี้คือสิ่งแรกที่เราห้ามพลาดสำหรับ1วันเนาะสิ่งต่อมานะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับที่ต้องสังเกตนะครับก็คือการทำอุปกรณ์ไม่ต้องนอนครับจ่านะนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าเยอะเยอะนะครับนะ ให้เราโฟกัสนะครับไปที่ตัวละครสำคัญของเรานะครับแต่ผมอยากให้โฟกัสไปที่ damage กับ tank นะครับจะเป็น damage เนี่ยจะมีอยู่ 3 ประเภทจะมี rogue นะครับมีธนูแล้วก็จะมีนักรบนะครับก็ แล้วก็จะมีนักเวทด้วยเนาะที่เป็น damage นะครับอันนี้เป็น damage 4ตัวหลักนะครับจะมี support 1 tank 1นะครับผมจะโฟกัสที่ damage ของเราก่อนแล้วก็จะโฟกัสที่แท้งนะครับก็แล้วแต่นะบางคนอาจจะมีตัว damage อย่างเช่นซิลิก้า นะครับหรือว่าจะเป็นตัว ลิลี่ เมย์นะครับหรือยังไงก็แล้วแต่นะครับก็ได้หมดนะครับแล้วแต่จะเปิดได้เนาะก็ขอโฟกัสที่ damage หลักก่อนกับตัว tank นะครับ tank เนี่ย ทำเป็นอันดับ2นะครับแท้งเนี่ยทำเป็นอันดับ2ตัว damage หลักเนี่ยทำเป็นอันดับแรกเห็นไหมติดตั้งด่วนเข้าไปเลยติดตั้งด่วนเข้าไปเนี่ยเห็นไหม นะครับก็จะสำคัญมากนะครับถ้าเราโฟกัสถูกจุดเนาะเราสามารถบิว นะครับตัวละครเนี่ยทีละอาชีพก็ได้อย่างเช่นเริ่มเกมมาเราจะบิวตัวละคร damage ก่อนก็ได้นะครับแบบเอาตัวเดียวให้เก่งเลยนะครับจะได้เป็นการไม่เปลืองทรัพยากรด้วยเนาะนี่คือการ ทำตัว damage ก่อนสำหรับในส่วนของตัวละครนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะงงว่าแอดแบงค์เล่นตัวไหนดีนะครับนะคือตอนนี้เขายังจัด meta กันอยู่ว่าตัวละครไหนน่าเล่นแต่ผมมี list คร่าวๆนะครับมาให้ทุกคนดูด้วยนะครับไปดูกันตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นlist นะครับของต่างชาติว่าตัวไหนน่าใช้ตัวไหนไม่น่าใช้นะครับเขาจัด list มาให้แล้วเห็นไหมครับเห็นไหม SS ก็จะเป็นโคโค่แอนดราสโมกี้เมอร์กี้อะไรพวกนี้เห็นไหมครับทุกคนก็สามารถดูได้แล้วก็ไปปรับใช้ได้ตัวละครจะมีหลายประเภทนะครับจะมี early game หรือว่าต้นเกมตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นตัว end game นะครับเพื่อนๆสามารถดันตัว end game เลยก็ได้ถ้ามีตัวละครตามนี้นะ ผมบอกไว้ว่า ถ้า บางตัวมันอยู่ในช่องดีไงมันไม่ได้หมายความว่ามันกากนะครับนะแต่ถ้ามันอยู่ในทีมที่เหมาะสมมันก็จะเก่งไปในแบบของมันนั่นเองนะเห็นไหมก็จะมี Battle Drill ก็มีนะครับนะ Dream of Lem ก็มีหรือว่าจะเป็นแนว PVP ก็มีเพราะเกม AFK Arena จะมี PVP ด้วยนะครับจะมีลง dungeon ต่างๆด้วยเนาะก็จะมี หลายตัวละครนะครับถ้าเราจัดถูกเซตจัดถูกตำแหน่งตัวละครต่อให้เป็นตัวละครสี ม่วงนะครับหรือว่าฮีโร่เนี่ยก็จะเก่งมากๆนี่นะครับเว็บนี้ก็ดีนะครับเว็บนี้ก็ดีเนี่ยเห็นไหมครับตัวละคร wishlist นะครับ wishlist เนี่ยคือตัวละครที่จำเป็นต้องมีหรือว่าตัวละครที่เราอยากได้นะครับก็จะมี โรเวนนะครับเวล่าเมลี่แล้วจะเป็นโครินนะครับเห็นไหมนะครับก็จะมีแบ่งออกตามประเภทเลยนะครับก็จะมีสโมกี้บลูทัสโอดี้นะครับโกโก้นะครับเห็นไหมนะครับก็จะมีธาตุบอกชัดเจนถ้าใครชอบเล่น undead หรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับพวกนี้ก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆต้องหาเก็บไว้ในทีมแล้วก็ต้องบิวมันเนาะเพราะบางครั้งอ่ะตัวละครที่ถูกต้องหรือว่าตัวละครที่เก่งอ่ะก็ไม่ต้องทำเยอะก็เก่งแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานสำหรับการหาตัวละครเนาะเดี๋ยววันหลังเราจะมาเจาะลึกกันมากกว่านี้ว่าตัวอะไรดีไม่ดีโอเคนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับให้ดัน damage ก่อนนะครับแล้วค่อยดัน tank แล้วค่อยดัน heal แล้วค่อยดัน support อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่หลักๆเลยนะตัวที่ผมอยาก ให้ทุกคนมีนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่ Smokey and Maggie นะครับตัวนี้ก็จะ heal ได้ด้วยแล้วก็จะเป็น buff ATK ให้เพื่อนได้นะครับก็จะดีมากๆนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่เพื่อนๆจะบิวกันเนาะ ผมลืมบอกนะครับนะในส่วนของตัวละคร นะครับในส่วนของตัวละครเนี่ยบางครั้งเรา AFK แล้วมันได้อาวุธกากนะครับนะเราสามารถ หลอมรวมอาวุธได้นะครับอย่างเช่นเห็นไหมเรามีชิ้นส่วนอะไรพวกนี้เราก็จะหลอมรวมได้เห็นไหมนะครับให้มันเป็นอาวุธที่ เก่งขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับเพราะเกม AFK Journey เนี่ยเราไม่ต้องใส่ของ เฉพาะตัวเราสามารถใส่ของ1สายนะครับมันก็จะได้หมดเลยเห็นไหม อย่างเช่นสายธนูเนี่ยมีตัวละครประมาณ 5 6 7 ตัวแล้วก็ใส่ทีเดียวนะครับหรือว่าเพื่อนๆแบบพี่ผมวัตถุดิบไม่พอผมอยากจะรีไซเคิลก็สามารถรีไซเคิลเพื่อหาวัตถุดิบมาอัปเกรดก็ได้นะครับแล้ว นะครับในส่วนนี้เพื่อนๆก็รู้ไว้ด้วยนะครับ เนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องก็เป็นอีกหนึ่งความสนุกนะครับหรือว่าความสำคัญนะครับสำหรับเกม AFK Journey นะครับถ้าเพื่อนๆเดินเนื้อเรื่องไปไกลก็มีสิทธิ์ได้ของที่ดีมากขึ้นนะครับแล้วก็เวลาเราเดินเนื้อเรื่องนะครับตาม map จะมี item พิเศษนะครับอย่างเช่นกล่องสมบัติหรือว่า monster หรือว่า dungeon ลับอะไรพวกนี้ก็สามารถ ไปค้นหากันได้นะครับพวกนี้นะครับห้ามพลาด monster บน map อะไรพวกเนี้ยคือเรามันเป็นสิ่งที่เราได้ทรัพยากรพิเศษไงผมแนะนำให้ทุกคน อย่าพลาดในการตี monster แต่ละจุดแล้วก็กล่องสมบัติแต่ละจุดเนี่ยแนะนำให้เปิดให้หมดนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากบางครั้งมีเงินอยู่ตาม map นะครับมีแสงนะครับลิบลับอยู่ตาม map ก็สามารถ ไปค้นหากันได้เนาะ เห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นตรงนี้ครับเห็นไหมเราสามารถค้นหามันได้ครับนี่เห็นไหมครับเราก็จะได้ทรัพยากรที่พิเศษมาสำหรับโหมดการต่อสู้นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากในเกม AFK Journey นะครับนะดินแดนแห่งความฝันตรงนี้นะครับเป็นสิ่งแรกที่เราต้องโฟกัสเลยนะก็นะครับถ้าไม่รู้ว่าเขาจัดทีมอะไรหรือว่าไม่รู้จะจัดทีมยังไงให้มันผ่านนะครับนะเงื่อนไขในการผ่านเนี่ยก็จะตี monster ให้ครบ 100% ก็จะได้ของรางวัลนั้นๆนะครับก็จะมีอันดับรางวัลอยู่เนาะ วิธีการจัดขบวนนะครับเราสามารถดูไกด์ได้นะครับเห็นไหม เขาใช้อะไรในการตีตัว A B C นะครับก็เราสามารถ mix ตัวแบบเขาได้เลยเห็นไหมตัวอะไรสำคัญเห็นไหมนี่นะครับ นี่เห็นไหมวิธีการใช้ก็ง่ายๆนะครับมีการแนะนำ นี่ฮะ damage ส่งผลไปที่พื้นที่รักษาต่อเนื่องนี่ก็จะเป็นการบิวทีมแบบสอนเล่นด้วยสำหรับใครที่เล่นเกม AFK Journey ไม่เป็นเนาะ ส่วนต่อมาครับ arena นะครับ arena ก็จะเป็นสงคราม PVP นะครับผมไม่มั่นใจว่าลงวันหนึ่งได้กี่ครั้ง เนาะก็เดี๋ยวผมลงให้ดู นะครับเดี๋ยวผมเข้าไป ก็สามารถท้าทายได้3ระดับปัจจุบันเรา damage ประมาณความแข็งแกร่งของเราประมาณ 14,000 นะครับเราก็จะสู้ 18,000 ได้ปะวะ <laughs> ลองสู้ดูนะสู้ไม่ได้ก็คือสู้ไม่ได้ครับผมยังไม่ได้บิวทีมเท่าไหร่นะครับเพราะผมยังไม่ค่อยได้เล่นนะครับ การจัดวางตำแหน่งของตัวละครเรานะครับก็มีผลค่อนข้างเยอะนะครับมีผลค่อนข้างเยอะมากๆสำหรับการ บิวทีมนะครับการบิวทีมเนาะ ก็ลองดูนะครับลองดูว่าจะจัดทีมอะไรยังไงดีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมจัดถูกหรือเปล่านะลองดูว่าสู้ได้ไหมนะครับ ชิบหายน่าจะตายวะ
Bloom in silence.
เฮ้ยโดนเตะยับเลยว่ะ เฮ้ยยับเลยว่ะทุกคน ยอมได้ที่ไหนอะอีกทีดิ เจ้100 ทีนะครับ เห็นไหมจัดทีมใหม่นะครับจัดทีมใหม่ แต่วางตำแหน่งคนละแบบก็สามารถชนะไฟได้ง่ายๆนะครับสำคัญนะเรื่อง PVP นะครับ ดูดิแค่การสลับตัวละครอ่ะก็ทำให้เราชนะไฟได้นะครับแค่เราต้องศึกษาตัวละครที่เราอยากใช้ดีๆนะครับว่าจัดยังไงเนาะ
I'll be praised for this, right?
นั่นแหละเห็นไหม จบแล้วนะครับง่ายจะตาย การมีกิลนะครับการมีกิลก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลดล็อก achievement ปลดล็อกของรางวัลต่างๆในแต่ละวันนะครับแล้วก็จะเป็นการ ทำ quest ง่ายขึ้นด้วยนะครับ เห็นไหมก็จะมีกิลยิ่งใหญ่นะครับ ก็สามารถล่าบอสกิลยิ่งใหญ่กันได้ในแต่ละวันจะมี quest ประจำวันตรงนี้นะครับ เห็นไหมจะมีการจับอันดับตรงนี้นะครับ ก็สามารถได้ของรางวัลเพิ่มเติมได้นะครับ การมีกิลก็สำคัญมากสำหรับ AFK Journey ในส่วนของกาชานะครับก็จะในส่วนของกาชาของเกมนี้นะครับ ก็จะมีความสำคัญมากๆนะครับในการทำให้ทีมเราเก่งขึ้นแบบ 100%นะครับ รายการปรารถนาแนะนำเนี่ย ไลใน4เผ่าเนี่ยใน4เผ่าเนี่ยเราก็สามารถเลือกตัวละครที่เราอยากจะ ปั้นได้อย่างเช่นนะครับไลท์เบเทอร์ตัวนี้นะครับเราอยากได้ตัวอะไรนะครับ ก็จะมีบอกเห็นไหม A B C D นะครับเซตนี้ถือว่าดีอยู่แล้วนะครับ ถือว่าดีอยู่แล้วนะผมจะใส่แม่มดมา แต่มันสามารถหลุด rate ได้นะ มันสามารถหลุด rate ได้ มันแค่มีโอกาสได้ตัวละครที่เราต้องการมากแค่นั้นเองก็ผมขอจัดเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะตัวพวกเนี้ยผมลองไปดูใน meta ของต่างชาติมาแล้วเขาบอกตัวพวกเนี้ยเป็นตัวที่ใช้ได้ในต้นเกมแล้วก็ late game นะครับเนาะก็เป็นสิ่งที่เราต้องโฟกัสนะว่าเอ้ยเราจะทำตัวหนึ่งครั้งอ่ะผมแนะนำให้ทำตัว late game ไปเลยทีเดียวนะครับนะตัวแบบผมเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ late game ใช้ได้ค่อนข้างดีนะครับจัดไป เปิดกาชาให้ดูได้ไหมวันนี้นะครับเปิดให้ดู10ใบแล้วกันเนาะ จัดไปนะครับ ตัวละครอย่างที่บอกตัวละคร สีม่วงหรือว่าตัวละครฮีโร่นะครับก็เก่งเหมือนกันนะต่อให้เป็นสีม่วงก็เก่งเหมือนกันถ้าเราอัพดาวไปสูงๆ
May flowers blossom across this land.
ปาซิล่าปาริสานะครับชื่อไทยไทยปาริสา ไทยมากเลยอ่ะ ชื่อไทยจัดเลยนะครับ ก็ทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำผู้เล่นเบื้องต้นนะครับการจัดทีมการทำ quest เบื้องต้นการเคลียร์ dungeon ต่างๆการทำอีเวนต์ต่างๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบเกมนี้อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ช่อง @BankTPGM Channel ด้วยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกพวก การทำทีมอะไรดีกว่าเนาะเพราะมันเล่นได้หลายแบบนะครับการทำทีมการทำตัวต่างๆนะครับมันค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันนะนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายไปแล้วนะครับสำหรับคลิป1วันต้องทำอะไรบ้างสำหรับเกม AFK Journey นะครับบ๊ายบาย